เหตุบนท้องถนนนะคะไปที่ชัยภูมิคุณผู้ชมคุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกสองคนจากโรงเรียนจะกลับบ้านระหว่างทางปรากฏว่าถูกรถคันหนึ่งพุ่งชนและมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ปรากฏมีคนให้ข้อมูลนี่รถคันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นรถของหน่วยงานราชการในจังหวัดและมีรายงานว่าคนขับเองก็มีตำแหน่งใหญ่ในสำนักงานนี้ด้วยนะคะอย่างที่บอกกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนนะคะมอเตอร์ไซค์ของสามแม่ลูกที่ก็ขี่กันมาตามปกติเลยค่ะอยู่ๆเจอรถกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็วชนท้ายเข้าอย่างจังก่อนที่จะหลบหนีไปนะคะเหตุเกิดหน้าโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิผู้บาดเจ็บคือนางสาวลลิตาอายุสามสิบสามปีและลูกสาวของเธอก็คืออายุสิบสี่ปีลูกชายอายุแปดขวบตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยสามคนแม่ลูกน่าสงสารนอนบาดเจ็บกระจัดกระจายอยู่กลางถนนเลยค่ะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณแม่บอกว่าขณะเกิดเหตุกำลังขี่รถพาลูกกลับบ้านอยู่ๆก็ถูกชนจากด้านหลังแถมคู่กรณีหลบหนีไปเลยนะคะโดยมีรายงานว่าชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็พยายามช่วย
อื้อหือ ครับ ครับ
ขับรถไล่ตามผู้ก่อเหตุไปแล้วถ่ายรูปรถนี่ ชัดเลยทะบงทะเบียน
อืม ครับ
ปรากฏว่าด้านข้างตัวรถค่ะ
ฮะ
มีสติ๊กเกอร์ค่ะ
นี่
นี่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ่ะทีนี้คนก็สงสัยแล้วสิว่าเป็นรถที่ใช้ในราชการหรือเปล่า
ค่ะ
ของหน่วยงานนี้หรือไม่นะครับล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิบอกว่ารถคันเกิดเหตุเป็นรถเช่าของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิเจอแล้วรถ
นี่ด้านหน้าเนี่ยทะบงทะเบียนเห็นไหมคะเบี้ยวเลยก็คือมีร่องรอยชนชัดเจน
เบี้ยวเลย เดิมเนี่ยอ่ะคนก็ถามเอ๊ะสกรคืออะไรก็คือกศนสมัยก่อนนะฮะสำนักงานกศน
ค่ะ อันนี้นี่นี่
อันนี้นี่
สำนักงานเขา
ใช่ฮะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปยึดรถคันก่อเหตุได้แล้วเพราะว่าไปจอดที่สำนักงานนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ได้หนีไปไหนมันก็อยู่ตรงนี้ก็ตามยึดรถกลับมานะครับตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนขับรถแล้วอยู่ระหว่างรอให้เจ้าตัวมาให้ปากคำแล้วถ้าภายในวันนี้เนี่ยยังไม่มานะครับเดี๋ยวจะออกหมายเรียกต่อไปส่วนคนเจ็บ มอเตอร์ไซค์สามแม่ลูกเป็นยังไง หลายคนเป็นห่วงนะฮะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วถ้าภายใน
ค่ะ
สองสาม วันนี้ไม่มีภาวะแทรกซ้อนเห็นว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้อันนี้ถือว่าโชคดีมากนะ
ค่ะ
เพราะถ้าดูจากคลิปเนี่ยชนค่อนข้างแรงแล้วโอ้ด้วยความเคารพนะหมวกกันน็อก
ใช่ อันนี้สำคัญ
ใช่ไหมใส่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออเนี่ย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 
เนี่ยแล้วก็ ถ้าเกิดมีรถตามมาแล้วเบรกไม่ทันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นแต่คำถามคือคนชนนะคะ
อืม ครับ อืม
โอ้โหจิตใจนะตอนนั้นน่ะทำด้วยอะไรเด็กนะคะนั่นน่ะที่ชนน่ะสามคนแม่ลูกนะที่บาดเจ็บกระจัดกระจายอยู่บนถนนเนี่ย
เออ คือ ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเพื่อความเป็นธรรมก็อยากฟังว่าคนขับเนี่ยเขาจะชี้แจงยังไงนะคะ
อันนี้ไม่ได้โทษว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเลยเกิดเหตุนะฮะต้องดูมันหลายเรื่องรวมกัน
ค่ะ
แล้วคนขับเนี่ยคุณจะมาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย รถทั้งคัน
ใช่ค่ะ
คนสามคนถูกไหมฮะ
อ่ะเชื่อว่าน่าจะได้ตัวไม่ยากล่ะได้รถแล้วนะคะเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วก็สามแม่ลูกขอให้หายไวๆนะคะเพราะเด็กๆก็จะต้องรีบกลับไปเรียนหนังสือด้วย
เออ ครับครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ